สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับชัยวิวัฒน์ Channel ประเด็นที่ผมจะพูดนี่ก็คือเรื่องของ อา การต่อสู้เนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องกระบวนการเรื่องของกฎหมาย หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ผมจะบอกงี้ว่ามันไม่มีใครที่มัน เก่งกว่าใครอะนะนะครับ บนโลกใบนี้นะครับ มันต้องมีทั้งฉลาดและเฉลียว นะ แล้วก็คนเราเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายเนี่ย มันก็อ่านหนังสือเล่มเดียวกันหมดนั่นแหละ กฎนะครับคำว่ากฎมันก็อยู่ใน กฎหมาย นะครับ ที่เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะ ครอบนะผมถือว่าเป็นการครอบ กัก นะครับ ของ ของคนนะนะเพื่อให้มัน อยู่ร่วมกันโดยสันติสุข สำหรับ คำว่าเก่งหรือไม่เก่งเนี่ย นะครับ มันอยู่ที่ไหวพริบนะของแต่ละคนนะครับ อ่าก็ดูอย่างกรณี นำคดีขึ้นสู่ศาลอะไรพวกนี้นะ ทนายฝั่งโจทก์ทนายจำเลยอะไรพวกนี้ ก็ต้องดูว่าใครจะ มี วาทะดีนะเขาเรียกสำนวน ถ้าพูดในศาลก็เรียกสำนวนโวหารดีนะสำนวนดีมีชัยไปกว่าครึ่งอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าพูดไปแล้วถ้ากระบวนการพวกนี้ก็ไม่ต่างจาก การเล่นฟุตบอลนะ นะครับ มันจะต้องมีโอกาสด้วย นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เขาเรียกว่า มันจะต้องมีทั้งอุปสรรคมีทั้งโอกาส เนาะ อะไรพวกนี้ นะครับ ที่มันจะต้อง มาต่อสู้กัน อย่าคิดว่าตัวเองเก่งไงนะครับนักกฎหมายบางทีก็ เขาพูดขึ้นมาเนี่ยกูนี่สุดยอดนะครับกูฟ้องได้ทุกคดี หาเรื่องไง นะครับ แต่ไม่รู้หรอก ถ้าเกิดว่าฟ้องไปแล้วเนี่ย ศาลยกฟ้องเมื่อไหร่งานเข้าเมื่อนั้นแหละ นะครับ เพราะว่ากรณีที่คนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาอาจจะ ฟ้องกลับ เนาะ อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ เรื่องของคดีนะครับไปทำให้เขา เสื่อมเสียเนี่ยนะครับไป แจ้งความดำเนินคดีเขาแต่ว่าพูดไปพูดมาแล้ว สืบไปสืบมาตัดสินแล้ว เขาไม่ผิด นะครับไม่ผิดก็ตีกลับ ก็ฟ้องเอาค่าเสียหายนะครับ ประมาณนี้นะครับในกรณีของ กระบวนการ นะครับยุติธรรมเนาะ เห็นได้ว่า มันไม่มีใครที่มัน สุดยอดนะนะครับไม่มีหรอก เพราะเรื่องพวกนี้มันก็ หมุนไปตามกาลเวลา นะครับกระบวนการหรือว่าบางที สิ่งที่ คนหนึ่งมองเห็นคนหนึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะครับเขาเรียกว่ามองต่างมุม ทนายทะแนะอะไรก็เหมือนกัน นะครับ อีกคนหนึ่งมองมุมหนึ่งอีกคนหนึ่งมองมุมหนึ่ง สุดท้ายแล้วมันก็จะมีกฎ นะครับมาควบคุม มีกฎมีเกณฑ์มาควบคุมแล้วก็ เอาสิ่งที่พูดที่เห็น มาวิเคราะห์กันชั่งน้ำหนักใส่กัน สัญลักษณ์ของ ศาลก็เลยเป็นตาชั่ง นะครับ ที่จะต้องมา ชั่งน้ำหนักดู ว่าอันไหน หนักกว่านะครับอันไหนหนักกว่าก็ ชนะไป อันนั้นคือรูปแบบของ กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเราเรียกว่าศาลนั่นนะ นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มัน เราเนี่ยมันอยู่ในโลกของโลกาภิวัตน์ความรู้นะครับเราสามารถค้นคว้าได้ที่ Google นะนะทุกวันนี้ไม่ต้องไปเข้าร้านหนังสือหรอก ถ้าเราศึกษาค้นคว้านะครับหรือว่าเล่นโทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะ ก็อย่าเสียเงินฟรีนะครับไปเล่นไปดูแต่ TikTok อะไรก็ไม่รู้ดูซีรีส์เกาหลีอะไรพวกนี้ก็ดูได้นะครับ บางเวลานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ต้อง ก้าวให้ทันโลกนะครับสังคมเศรษฐกิจและการเมือง นะครับกฎหมายมันไปยังไงแล้วมีการแก้ไขพรบฉบับไหนมั่งบางทีเราก็ต้อง ก็ต้องดูไว้มั่งนะครับค้นคว้า นะฮะ อย่าไปดูแต่สิ่งที่มัน ไร้สาระนะนะครับ เขาเรียกว่าเอาอะไรก็มาใส่ในสมองมั่งให้มันมีรอยหยักเพิ่มขึ้นนะ มันจะได้ ไม่ถูกเขา ตราหน้าหรือว่าเขา หาว่าเราเนี่ยนะครับ คนไทยเขาบอกเนาะ ต่างประเทศเขาพูดกันว่าคนไทยนี่อ่านหนังสือปีหนึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วไม่เกินหกบรรทัดอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็ต้องลบคำสบประมาทให้ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ใน โลกใบนี้มัน มันหมุนเปลี่ยนเวียนไปทุกวันนะครับเรื่องของข้อมูลข่าวสารเรื่อง อะไรก็ช่างคอมพิวเตอร์ยังมีการอัปเดตนะเราก็ต้องมีการ อัปเดตนะครับต้องติดอาวุธทางปัญญาของเรานะครับ ถ้าไม่งั้นเราก็จะ ตกเป็นคนที่ถูกล่านะนะครับ เราต้องเป็นนายพรานนะครับ เราอย่าไปตกเป็นเหยื่อนะบางทีนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่มันใช้ได้นะครับในยุคสังคมปัจจุบัน นะครับ มันต้องแยก ให้ออกนะครับระหว่าง ดีและชั่ว นะครับ คือดีชั่วเนี่ยมันมาผสมผสมกันไม่ได้นะครับ มันต้อง แยกแยะให้ออกนะครับ ถ้าไปเห็นคนทำชั่วแล้วคิดว่าดีเนี่ย มันไม่ใช่แล้วล่ะ นะครับทำดีก็คงต้องยกย่องนะครับถ้าทำไม่ดีก็คง เอ่อ ก็ไปส่งเสริมไม่ได้นะ ถ้าไปส่งเสริมคนชั่วก็ บรรลัยหมดนะนะครับ ประเทศก็บรรลัย สังคมก็บรรลัยหมด นะครับ อยู่กันอยู่กันไม่ได้หรอก นะครับไม่มีความสงบสุขแน่นอน นะนะครับก็คงจะ ฝากข้อคิดไว้ นะครับสำหรับเรื่อง เอ่อทฤษฎีหรือว่าแนวทางการต่อสู้ในยุคของ โลกปัจจุบัน นะครับเขาเรียกยก ยุคอะไรอะ ยุค ห้าจี สิบจี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นวัตกรรมมันเปลี่ยนไป นะ จากที่เราเคยอ่านแต่ หนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยหรือว่าเคยโทรเลขหากันทุกวันนี้เราก็ไม่ต้องโทรเลขอย่างเงี้ย ข้อมูลข่าวสารมันไวนะนะครับจะเห็นได้ว่าหลายๆคนใช้ แนวทางของการต่อสู้เรื่องของ เอ่อ ใช้โลกโซเชียลนะเป็นอาวุธนะครับทุกวันนี้ เปิดโลกกระทัดให้กว้างนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปยึดติดกับของเก่ามากนะครับ ในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ควร จะ เก็บไว้นะครับจารึกไว้ ส่วนเรื่องที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนี่ก็ต้อง พยายาม ศึกษาค้นคว้านะครับอย่าทำตัวเป็น น้ำเต็มแก้วเนาะ นะครับ การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะนะครับ เราก็ต้อง พยายามที่จะ หาความรู้ต่อไป ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ มีความรู้อะไรมากมายนะครับเก่งกาจอะไรมากมายก็ พยายามศึกษาค้นคว้าเนี่ยนะครับอยากรู้อะไรก็เข้าไปดู เข้าไปศึกษาค้นคว้า นะครับ วิธีการทำอาหารวิธีการทำโน่นทำนี่เรื่องกฎหมายอยากรู้เรื่องพรบเรื่องนั้นมาตรานี้ต้องเข้าไปดูที่ไหนก็ Google นะครับ เดี๋ยวเขาก็มีให้ดู ผมก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับ ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ